พ่อดื่มเหล้าเป็นปกติ คนในหมู่บ้านเขาก็ดื่มเหล้ากันเป็นปกติ แล้วเราก็ลองหัดดื่มตั้งแต่ม.ต้น ก็ไม่มีใครว่าอะไร เข้ามหาลัยเพื่อนชวนไปผับ มันก็จะมีจุดที่พอดื่มไปแล้วเราก็จะรู้สึกสนุกเคลิบเคลิ้มกับการปาร์ตี้ ช่วงทำงานก็มีดื่ม คนที่ทำงานหรือหัวหน้าชวนไปสังสรรค์หลังเลิกงาน ถ้ามีแอลกอฮอล์ให้ดื่มก็ไม่ปฏิเสธ ไม่ศรัทธาพระไม่ศรัทธาวัดประกอบกับสถานที่ที่คนเขาไปกราบไหว้บูชาเยอะๆแล้วมันเบียดเสียดแล้วคนก็พยายามแย่งกันเพื่อที่ฉันจะได้เข้าไปก่อนเราก็รู้สึกว่ามันจะได้บุญจริงหรือเปล่าเพราะตอนนั้นใจเราก็เริ่มมีความอคติเรามีปัญหาเราถึงไปทำบุญอธิษฐานว่าเราอยากให้มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่เราก็ยังไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตว่ามันจะได้จริงตามคำอธิษฐานณตอนนั้นยังไม่เคยรู้สึกว่าผลบุญจะส่งผลเราก็เลยหยุดไปทำบุญที่วัดเพราะเรารู้สึกว่าใจตกแทนที่เราจะได้บุญเราอาจจะได้บาปมากยิ่งขึ้น จำได้ว่าเป็นปีที่วัดถูกล้อมก็จะเห็นจากข่าวจากสื่อเพื่อนร่วมงานเขากำลังนั่งวิพากษ์วิจารณ์วัดตอนออกไปนอกห้องประชุมพี่กัลยาณมิตรคนแรกที่ชวนเราเข้าวัดพี่เขาเลยวิ่งบอกเออพี่มีเรื่องจะบอกแล้วก็ตกใจหลังชนฝาผนังมีอะไรบอกว่าพี่เป็นคนวัดนะพี่ไม่อยากให้ไปร่วมวงสนทนาเพราะกลัวจะมีวิบากกรรมตอนนั้นยังไม่เคยรู้จักใครที่มาวัดพระธรรมกายเราก็อึ้ง เราก็ไม่ได้คุยถึงเรื่องวัดอีกเลยก็ สองสาม ปีตัวเราเองเปลี่ยนงานไปที่ใหม่อยู่ๆเขาก็ชวนมางานบุญวันอาทิตย์เราก็มาแบบฟังข้อมูลมาคนที่เข้ามาก็จะถูกกล่อมหัวแล้วก็เคลิ้มไปทีนี้มาถึงก็โล่งๆกว้างๆก็สวดมนต์นั่งสมาธิบูชารัตนตรัยแล้วก็กลับบ้านหลังจากครึ่งวันนั้นก็ไม่ได้มาวัดหลายเดือนคุณแม่ของพี่กัลยาณมิตรเขาป่วยแล้วก็เสียคือเราก็เข้าใจเราก็เลยไม่อยากรบกวน เราเครียดกับชีวิตการทำงานมากกังวลในเรื่องของความคาดหวังต้องทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีพตอนนั้นมันก็เลยมีคำถามผุดขึ้นมาว่าเราเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่อทำงานหาเงินไว้ใช้ยามเกษียณแล้วตายไปเท่านั้นหรอด้วยความตอนนั้นเรารอเขาชวนแล้วอยู่ๆพี่เขาทักมาเออตุ๊กตาไปนั่งสมาธิที่วัดวันเสาร์สะดวกไหมเราก็เลยตบปากรับคำไปค่ะ เจอหน้าพี่เขาเราก็ปรับทุกข์บ่นเรื่องงานนู่นนั่นนี่ตลอดเวลาความรู้สึกมีแต่ความขุ่นมัวแล้วพอมาที่วัดก็ได้มานั่งสมาธิที่ห้องปัญญาแล้วก็ลงไปถวายภัตตาหารตรงหอฉันคุณยายแล้วก็ฟังพระรับพรก็ชอบบรรยากาศพอเราหลับตาฟังเสียงมันก้องกังวานมันรู้สึกดีมากๆแล้วพอหลังจากนั้นพี่เขาเออเนี่ยมันมี case study ที่หลวงพ่อจะมาเล่าเรื่องของกฎแห่งกรรมที่คนทางบ้านเขาจะส่งเรื่องราวของตัวเองมาเราก็เลยกลับไป search ใน YouTube ตามฟังหลายเคสมากจนเราก็เริ่มรู้สึกว่าจริงๆหลวงพ่อสอนดีมาก วิบากกรรมสุรามันน่ากลัวฟังที่หลวงพ่อเล่าการที่เราดื่มเหล้าแม้เพียงนิดเดียววิบากกรรมหรือผลที่ตามมาคือจะมีความบ้าใบ้ปัญญาอ่อนหลวงพ่อก็ชอบพูดว่ากันไว้เผื่อเหนียวพอเราฟังเยอะๆเราก็เลิกดื่มไปเลยดีกว่าหลังจากนั้นมาเราก็ต้องพยายามรักษาศีลห้าแล้วพอได้มานั่งสมาธิที่ห้องปัญญาทุกเสาร์กลับไปพยายามนั่งสมาธิก่อนนอนนะก็สวดธรรมจักรหนึ่งจบแล้วก็เริ่มนั่งได้ประมาณวันละชั่วโมงช่วงนั้นนั่งค่อนข้างดีเพราะมีความเพียรมากแล้วหลวงพ่อก็จะพูดเสมอว่าให้ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งเรื่องคนสัตว์สิ่งของก็ให้ดึงใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็ค่อยพยายามวางใจตัดใจได้มากขึ้นแล้วมีจัดปฏิบัติธรรมที่ World Peace เป็นครั้งแรกที่ได้ไปปฏิบัติธรรมนอกสถานที่ตอนนั้นเป็นกลุ่มแรกที่เขาเก็บโทรศัพท์ตัดการติดต่อสื่อสารข้างนอกหมดเลยเป็นเจ็ดวันที่ดีมาก ปีหกสี่จะมีงานบุญกฐินช่วงสถานการณ์โควิดทุกๆคนพยายามจับจ่ายให้น้อยลงและเรามีแค่ สองจุดห้า เอส ที่เราพยายามเก็บมาเราก็ฟัง case study ที่แบบว่าบุญที่เกิดขึ้นได้ยากอานิสงส์ผลบุญก็จะเกิดขึ้นแบบอัศจรรย์เราก็อยากทำให้ได้สักครั้งในชีวิตก็เลยอธิษฐานหลวงปู่ขอให้ลูกตัดความตระหนี่ในใจให้ได้ด้วยเถิดขอให้ลูกทำให้เต็มที่เต็มกำลังพอเรารู้ว่าปิดกองยอด สองจุดห้า เอส แล้วเราพอจะมีกำลังพอดีพอดีนะคะเราก็เลยตัดสินใจทำเลย หลังจากทำบุญกฐินมันก็จะมีเหตุการณ์ที่อยู่ๆเราก็จะได้เงินพิเศษจากบริษัทอยู่ๆมันก็มีเหตุการณ์ที่เราได้ปรับขึ้นเงินเดือนพิเศษระหว่างปีหรือมีเงินพิเศษที่ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้เราก็งงว่าอยู่ๆก็มีเงินที่ไม่คาดหวังหรือรายได้เข้ามาแบบอัศจรรย์ ก็อยากจะขอบคุณในคำสอนหลวงพ่อเป็นธรรมะที่เข้าใจง่ายและเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงแม้จะยังไม่เคยได้เจอหลวงพ่อแต่ก็อยากอธิษฐานว่าขอให้ได้เจอหลวงพ่อสักครั้งในชีวิต